มาแล้วค่ะเลขเด็ดนะคะ เลขเจ้ามือให้มางวดประจำวันที่ 1 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2565 นะคะ มีทั้งหมด 14 ตัวค่ะ มีตัวไหนมั่งนะคะ 3 6 1 2 6 8 7 9 2 9 3 7 8 9 2 5 5 6 3 9 4 9 5 9 5 8 แล้วก็ 38 นะคะ เรามาดูสถิติย้อนหลังของเรานะคะ ย้อนหลังนะคะว่าวันที่นะคะ 16 นะคะ เลขเด็ดเลขเจ้ามือให้มานะคะ งวดประจำวันที่ 16 นะคะ เดือนมีนาคมนะคะ ซึ่งเลขก็เข้าไป03 ล่างนะคะ ดูงวดต่อไปเลยค่ะงวดวันที่ 1 นะคะ ก็จะได้ตัวนี้นะคะ คือเลข 05 บนนะคะ เลขที่ควรจับตามองนะคะงวดประจำวันที่ วันที่ 1 นะคะ เมษายนนะคะ จับตามองไว้นะคะ ซึ่งเลขประจำวันของเราก็จะมี 6 มี 3 มี 7 นะคะ แล้วก็จะมาดูนะคะ ก็จะมี 36 นะคะ 68 ค่ะ 36 68 37 นะคะ 56 ค่ะ 39 ค่ะ แล้วก็มี 38 มี 36 37 38 39 68 56 แนวทางนี้เป็นแนวทางเพื่อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเจ๊บัวบานณบ้านไร่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ